อดีตแฟนแต้ว ณฐพรเคลื่อนไหวโพสต์รูปเศร้าหลังฝ่ายหญิงประกาศเลิกราลดสถานะ กลายเป็นข่าวช็อกวงการเลยล่ะค่ะสำหรับใครหลายๆคนนะคะ หลังจากที่สาวแต้ว ณฐพรเตมีรักษ์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วค่ะว่าตอนนี้ได้ลดสถานะกับแฟนหนุ่มต้นอาร์ตไลสกุลที่คบหากันมายาวนานกว่า สิบสี่ ปีค่ะ เรียกได้ว่างานนี้เป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นแล้วล่ะค่ะโดยสาวแต้วนะคะได้ออกมาเปิดใจว่าความสัมพันธ์กับหนุ่มต้นนั้นที่คบหาดูใจกันมาตั้งแต่วัยคอซอง เป็นเวลากว่า สิบสี่ ปีได้ปิดฉากลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เหลือแค่คำว่าเพื่อน ซึ่งทั้งคู่นะคะก็ได้ห่างกันมาหนึ่งเดือนแล้วล่ะค่ะ ส่วนสาเหตุที่เลิกกันนั้นเจ้าตัวขอเก็บเป็นความลับล่ะค่ะ โดยสาวแต้วนะคะบอกว่าตอนนี้ก็กลับมาเป็นเพื่อนกัน เราสองคนก็ให้ระยะกัน แต่เราสองคนก็เป็นคนที่หวังดีของกันและกัน ซึ่งเราทั้งคู่ก็พยายามหาทางออกให้เราด้วยกัน เพราะพี่ต้นเป็นคนที่เราหวังดีด้วย และเขาก็เป็นคนที่หวังดีกับเราด้วย แต่ถ้าพูดถึงในอนาคตที่จะไปด้วยกัน ถึงมันจะเป็นไปไม่ได้ในอนาคตตอนนี้ เราก็ยังห่วงใยกัน สาเหตุที่เลิกกันแต้วไม่อยากพูดตรงนี้ เพราะมันเป็นเหตุผลของทั้งคู่ ซึ่งมันใช้เวลาพยายามปรับตัวการกระทำความคิด ซึ่งเราสองคนก็ปรับกันมานานแล้ว แต่มันไม่ได้มีใครผิดอะไร เพียงแต่มันเป็นเหตุผลที่เราไม่ได้ออกมาพูด เพราะคิดว่าก็คงไม่มีใครจะมาเข้าใจอะไรเราทั้งคู่ เท่ากับตัวเราทั้งสองคน เพราะมันก็คือชีวิตของเราทั้งคู่ส่วนจะกลับมาไหมบอกไม่ได้ เพราะไม่มีใครรู้อนาคต แต่ตอนนี้มันคือทางออกที่ดีที่สุด ซึ่งเสียดายแน่นอน เพราะว่าเราสองคนคบกันมานาน ซึ่งพอใครทราบว่าเราเลิกกันทุกคนก็จะบอกว่าเสียดาย เพราะว่าคบกันมานานมาก บางคนก็บอกว่าเจอน้อยมากที่คบกันนานขนาดนี้ ก็ไม่ได้พักอะไร แต้วก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องพักอะไรเกี่ยวกับเรื่องความรัก เราก็รู้สึกว่าหาสิ่งดีให้กับชีวิตเราหาสิ่งดีๆรอบๆตัวเรา ซึ่งพี่ต้นเขาก็มีเหมือนกัน ตอนนี้ก็มีความสุขกับการเป็นเพื่อนกัน ทางนี้ค่ะ ล่าสุดนะคะ ผู้สื่อข่าวก็ได้เข้าไปส่องใน อินสตาแกรม ของหนุ่มต้นแล้วค่ะ อดีตแฟนหนุ่มก็ได้โพสต์ข้อความนะคะ เป็นภาพเศร้าค่ะ ก่อนที่สาวแต้วนั้นจะออกมาประกาศเลิกราประมาณหนึ่งอาทิตย์เพียงเท่านั้นแหละค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะ ทั้งคู่นั้นก็ปิดฉากรักแบบสมบูรณ์แบบแล้วล่ะค่ะ ลดสถานะเป็นได้แค่เพื่อนกันเท่านั้นนะคะ แต่ก็ยังคงมีความหวังดีๆ แล้วก็มิตรภาพดีๆ ให้แก่กันละค่ะ และถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทางเราไม่พลาดแน่นอนค่ะ ที่จะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ